ไป เอาสิถ่ายคลิปให้ ไป ไม่ใช่หนังมือนี่นะไม่ใช่หนัง
ไถนาครับบ่ได้ไถนาครับเฮ็ดเฮ็ดอันสวนน่ะนะสวนผักหัวครับ
เออเฮ็ดสวนผักให้งัว
ครับ ครับ
ไป เล็งเล็ง เอาคุณน่ะขับสอง จื้อบ่ เออละปล่อยไปเลยปล่อยไปเลย เอาโอ้เบี้ยวลางงเห็นเนาะ
โอ้โห
เอา
ใหญ่เลย
เออบ่ไปหนังบ่ไปหนัง
ถ่ายกำยกเลย
เอา ระวังบานเลี้ยวเด้อให้มันสุดซะก่อนให้มันสุดซะก่อน
เลี้ยวไปทางนี้เลี้ยวเลี้ยวไปทางนั้นมันจังวนเอาไปทางนั้นไปทางนั้นเด้อ เลี้ยวว่างั้น ที่ต้องทางไอ้เนี่ย
ยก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 มันสิเอาบ่อยู่ เออลากลับมาเลย แก้ว
ไปทางนั้น
ไป อืออือ คุ้มสอง
วะ บ่มีหมองงาน
เออได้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  ละละ ไปโอ้ เขาเขาใส่ตุ้มกุ้งก็ติ
แล้วแค่นะครับ
มื้อนี้มาใส่เขาใส่ตุ้มกุ้งมาโอ้มันเข่าโหดลงลงลงเออ เลยลวงออกเลย นั่นละลวงออกเลย โอ้ แล้ว